สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องผู้รักความก้าวหน้าความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนยังปักหลักอยู่ที่จังหวัดตรังที่ไหนนั้นเดี๋ยวเราจะรู้กันแต่ที่มาที่นี่เพื่อมาติดตามผลการทำงานของเวอร์แพนคาร์ซานและหญิงเกษตรว่าเขาใช้กับสวนปาล์มเป็นอย่างไรปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรแล้วเขาติดใจรู้ถึงความมหัศจรรย์กับคู่หูมหัศจรรย์พร้อมทั้งหญิงเกษตรอย่างไรวันนี้มาเจอกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษา ครับอาจารย์ประสานกับครูสาวครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมโอ้โห ผมเรียกชื่อถูกไหมครับว่าครูสาว
ได้ค่ะ
เป็นเจ้าของสวน
โอเค
ส่วนอีกท่านนั้นคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีท่านอาจารย์ประสานสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครั้งนะครับโอ้โหภูมิใจอาจารย์มากนะครับที่เดินทางมา
สวัสดีครับ
ครูสาวครับครูสาวเนี่ย มีชื่อจริงนามสกุลจริงว่าอย่างไรครับ
จำเนียนปลมขวัญทองค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เป็นข้าราชการบำนาญระดับ8ค่ะ
ระดับ 8ที่ผมเรียกครูสาวนั่นคือข้าราชการครูใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่นี่เรามีต้นปาล์มอยู่ใช่ไหมครับต้นปาล์มอยู่
ใช่ใช่
ปาล์มทั้งหมดที่ปลูกอยู่เนี่ยที่สวนที่เราอยู่เนี่ยนะครับเป็นปาล์มพันธุ์อะไรครับ
สุราษฎร์สงค่ะ
นี่เป็นปาล์มพันธุ์สุราษฎร์2นะครับ
ใช่ค่ะ
แปลงนี้นะครับมีทั้งหมดกี่ไร่ครับ
15 ไร่
15 ไร่กี่ต้นครับ
305 ต้น
305 ต้นอายุกี่ปีครับปาล์ม
ปี2 เดือน
ปี2 เดือน
ค่ะ
เอานี่ก็เพิ่งปลูกสิครับ
ใช่เพิ่งปลูกเพราะเพิ่งทำลายตัวเก่าไปตัวเก่าประมาณ30 ปี
อ๋อเพิ่งตัดต้นเก่าไปที่30 ปี
ใช่
แล้วนี่ลงใหม่มาปีกับ 2 เดือน
ลงใหม่ ปี2 เดือน
ที่วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืน มาติดตามผลการทำงานของเวอร์แพนกระซานนะครับคู่มหัศจรรย์
ค่ะ ค่ะ
และหญิงเกษตร มันเกิดปัญหาอะไรกับครูสาวครับ
เชื้อรากับตัวด้วง
แล้วเจอคู่หูมหัศจรรย์ได้อย่างไรครับในการมาแก้ปัญหา
อ๋อน้องก็ไปที่ร้านค้า
อาจารย์ประสาน
ใช่ไปที่ร้านค้าที่ตลาดกงเตงแล้วก็เจอกันแล้วก็น้องก็เห็นน้องก็ทุกถังอ่ะก็พี่บอกว่าคิดอะไรก็บอกไอ้พวกทำลายไอ้พวกเชื้อราแล้วพี่ว่าของพี่เนี่ยเป็นอยู่เยอะน้องช่วยพี่ทีเนาะก็น้องก็พูดพี่ก็ตกลงทำด้วยทำด้วย
อันนี้เรียกว่าเจอเพราะเขาไปแวะที่ร้านเรา
ใช่
ร้านเราขายอะไรอยู่ครับ
ของจำเต็มหมดเลย
ตอนที่อาจารย์ประสานไปเจอครูสาวนะ ก็บอกเขาว่าเราจะไปฉีดคู่หูมหัศจรรย์ถูกไหมครับ
ถูกครับผม
ให้กับเจ้าของสวนรายอื่น
ครับ
ครูสาวพูดยังไงกับเราครับตอนนั้นครับ
เพราะว่าไปทำอะไรผมว่าไปฉีดคู่หูอัศจรรย์แล้วทีนี้ไปฉีดต้นอะไรผมว่าไปฉีดต้นปาล์มผมก็เล่าให้ฟังว่าปาล์มที่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกเชื้อราบางทีก็เป็นมีแต่ทลายผู้บ้างแล้วก็ส่วนมากเนี่ยเราจะไปช่วยแก้ปัญหาให้เกษตรกร ชาวสวนปาล์มนะครับก็มีเยอะแยะที่เราไปทำแล้วก็ตอบโจทย์นะครับ ทางครูสาวเนี่ยก็เลยถามว่าเนี่ยที่สวนของแกเนี่ยคือใช้มาหลายตัวแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ตอบโจทย์นะครับทั้งสวนเลยก็มีปัญหาเรื่องเชื้อราแล้วก็ยอดเน่า
อ๋อ
ยอดเน่าแล้วก็คือมันจะใบหงิกใบแห้งนะครับอย่างที่เห็นนะครับด้านหลังครับคือมันจะแห้งเหลืองแล้วก็คือไม่มียอดเลยครับแต่ทีนี้ในตรงนั้นก็เลยตัดสินใจว่าอ๋อลองไปทำของพี่ดูสิว่าของพี่เนี่ยจะได้ผลไหม
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ครูสาวครับตอนนั้นก่อนที่ยังไม่เจออาจารย์ประสานเนี่ยตอนนั้นครูสาวใช้วิธีการอย่างไรครับ
ก็เอาปัวดานมาใส่ยอดแล้วก็ทีนี้ก็ใช้ยาผงไม่ทราบยี่ห้ออะไรแล้วก็มาละลายน้ำแล้วก็ใส่3ช้อนทุกต้น3ช้อน3ช้อนให้ก็ทำให้หยอดลงไปมันก็ไม่หายกังวลใจตอดใจแล้วว่าจะทำยังไงดีเราไม่เคยพบอ่ะพบนี้เป็นครั้งแรกสวนที่ปลูกมา4
หยอดลงไปที่
ปี4สวนมันก็ไม่
อ๋อมีอีกสวนอีกหลายสวนอยู่
ใช่
แต่สวนนี้มีปัญหาว่าเราปลูกมาปีกับ2 เดือน
ใช่
มันทั้งยอดหงิกยอดงอถูกไหมครับเป็นเชื้อรามีด้วงกิน
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่สำคัญเราก็ใส่ทั้งฟูราดานทั้งยาแก้เชื้อราหยอดลงไป
ใช่ใช่ใช่หยอดลงไปช่างเขาให้เขามาหยอดให้
คำว่าถอดใจคืออะไรครับ
คือหมดใจแล้วอ่ะไม่รู้จะทำยังไงต่อเดินไปหน้าก็ลำบากเลยไม่รู้จะทำอะไร
ถือว่าเจออาจารย์ประสานเนี่ย
ใช่มีบุญ มีบุญมากที่มาเจอกันคนดีมันต้องเจอกับคนดี
นี่
ค่ะ
คนดีต้องเจอกับคนดี ของดีต้องเจอกับคนที่ตั้งใจเจอถูกไหมครับ
แล้วก็ ใช่ใช่ใช่
คู่หูมหัศจรรย์ตอนนั้นพออาจารย์ประสานมา
ค่ะ
เราวางใจกับเขายังไงครับ
คือลักษณะหนูบอกว่าลงทุนเท่าไหร่ได้พี่ว่าท่านั้นก็น้องไปทำให้พี่ได้เลย ไม่มีปัญหาเรื่องตังค์
ก่อนหน้านั้นเราตอนใช้ฟูรดงฟูรดานอะไรใช้ไปกับมันเนี่ยใช้ไปเท่าไหร่ครับ
ใช้ไปเดือนละครั้ง
ครั้งละกี่บาทครับ
ครั้งละ7ถุง ถุงละ1 กิโล
ประมาณต้นทุนเท่าไหร่ครับ
ต้นทุนประมาณ800 กว่าบาทไม่ทราบ
800 กว่าบาทก็ใช้มาทุกเดือนทุกเดือนนะ
ค่ะ ทุกเดือนแล้วก็จ้างก็ด้วยจ้างก็ใส่ให้
มันไม่หายมันเป็นเริ่มต้นตั้งแต่เดือนที่เท่าไหร่ครับหลังจากปลูก
มันประมาณสักเดือนที่7ที่8ก็ไม่รู้น้องเมื่อก่อนมันนำหมด
7 8 9 10 11 12 เป็นมา6
ค่ะ
เดือน
ใช่
อาจารย์ประสานครับ วันแรกที่เรามาเห็นต้นมันเป็นยังไงครับ
ก็มีบางต้นนี้คือตายไปแล้วแล้วก็มีการซ่อมแซมขึ้นมานะครับแต่ต้นที่ซ่อมแซมก็ยังติดอยู่ถ้าปล่อยทิ้งไว้ยังไงก็ตายทั้งสวนอย่างแน่นอนเพราะว่าอาการหนักมากโอ้โห มันจะรอดไหมเนี่ยทั้งสวนอันนี้คือคิดอยู่ในใจนะครับนะว่ามันจะรอดทั้งสวนไหม
ตอนที่เราไม่เห็น
ครับใช่ครับ
เราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันถูกไหมครับ
ครับ ในตรงนี้ถามว่ามั่นใจไหมมั่นใจครับเพราะว่าเคยทำมาแล้ว
อ๋อ เรามั่นใจแต่ว่ามันเป็นแบบประเภทแบบว่าหนักมาก
ครับ ครับหนักมากครับ
เข้า ICU เลยว่าเถอะ
ใช่ครับ
ถ้าถอดสายยางเขาออกเนี่ยไอ้สอดออกซิเจนออกตายเลย
ครับเรียบร้อยเลยครับ
ตอนนั้นอาจารย์ประสานมาแล้วมาเจอเขาที่นี่ไหมครับวันที่มาพ่นครั้งแรก
มาแป๊บเดียวก็กลับเลย
นอกจากถอดใจแล้วปล่อยให้เขาทำเลย
ใช่คิดว่าให้น้องทำไปเพราะว่าต้นทุนก็มันไม่เยอะ แล้วก็ยาก็อยู่กับน้องพี่ไม่ให้สนใจหรอกให้น้องดูแลให้ดีก็แล้วกัน
และรู้ไหมเขามาพ่นจริงไม่จริงรู้ไหม
ไม่พี่ไม่ติดใจอะไรตรงนี้
ไม่ติดใจเลย
ไม่ติดใจ
อาจารย์ประสานพอไม่ติดใจตอนนั้นอาจารย์ประสานมาถึงปุ๊บดูแล้วไม่รอดทำยังไงเบื้องต้นครับ
ครับ การฉีดของเราเนี่ยเราเชื่อมั่นในตรงนี้เราก็ฉีดนะครับทุกต้นคือดูแลให้เขาเป็นอย่างดีแล้วก็ที่ฉีดนะครับ หลังจากที่ฉีดได้ประมาณ15วันก็ได้เข้ามาดูก็เริ่มมียอดนะครับแทงยอดขึ้นมาใบก็เริ่มเขียวเชื้อราก็ เริ่มจะลดลงแล้วก็ข้อสำคัญเนี่ยไอ้คู่หูของเราชุดหนึ่งอ่ะ300กว่าต้นเนี่ยใช้แค่ครึ่งเดียวครับ
เอ้า ไอ้นี่ก็ใช้ครึ่งเดียว
ใช่ครับคือประหยัดมากคือใช้
ซองก็ใช้ครึ่งซอง
ครับใช่ครับ
แล้วก็ 2,000 บาทเอง
2,000 บาทเอง
15 ไร่ 2,000 บาทเอาไปเลยน้อง
ครับ
15 ไร่ใช้ต้นทุนคู่หู
2,000 บาทแล้วก็อันนี้ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเหลืออีกครึ่งหนึ่งด้วย
ใช่ใช่
ใช่ครับ
พ่นครั้งแรกนะประมาณเดือนอะไรนะครับ
กันยาวันที่19กันยา
19 กันยา
ค่ะ
แล้วก็พ่นครั้งที่สอง
19 ตุลา
19 ตุลา
แล้วก็ครั้งที่39พฤศจิกา
ที่จะถึงนี้นะครับ
ใช่
ซึ่งไม่กี่วันนี้เอง
ใช่
ก็แปลว่าเนี่ยพ่นมาลักษณะที่แท้จริงก็คือ2 เดือนกว่า
ครับใช่ครับ
ค่ะ 2 เดือนกว่าๆใช่
ๆถูกไหมครับ 2 เดือนกว่าๆเนี่ยครูสาว มาเห็นผลของการทำแล้วเนี่ย
พอใจมาก จากที่ว่าหน้ามือเป็นหลังมือแล้ว
โอ้โห
แตกต่าง
แตกต่างชัดเลยใช่ไหมครับ
แตกต่างใช่ใช่ใช่
คำว่าแตกต่างเนี่ยอะไรมันเกิดขึ้นครับที่เราเห็นชัดเจนเลยใบดอกผลเรือน
ใช่เนี่ยใบมันเขียวขึ้นแล้วก็ทีนี้ดูแล้วแมลงก็ไม่มีตามใบเนี่ย
ใบมันเขียวและเห็นมันมีเหมือนมียอดใหม่อะไรนี่มันใช่ไหมครับ
ใช่ใบเขียว ใช่มันแตกยอดมาเยอะครบแล้วตอนนี้
ที่เราเห็นว่าถ้ามันสมบูรณ์ต้องเป็นแบบนี้
ใช่ใช่
ต้องมีใบ
ต้องมีใบ
มีการแตกยอด
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ
คือไม่มีเชื้อรา
ไม่มีเชื้อรา ไม่มีแมลงด้วย
ใช่คือ
ตอนที่เข้ามาใหม่ๆนะครับคือใบเนี่ยมันจะเหลืองแล้วก็เป็น แมลงเนี่ยกัดทุกต้นเลยครับคือมันจะเป็นรูทุกใบเลย นะครับแล้วก็แห้งถ้าดูแล้วสภาพถ้าคนอื่นมาดูยังไงก็ไม่รอดครับ
ใช่ใช่ดูแล้วมัน
อันนี้คือคนรอบข้างครับคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ น่าข้างบ้านโน้นบ้านโน้นบ้านหลังนี้บ้านนี้
ใช่ครับ ครับ
ก็บอกว่าเปลี่ยนไปเยอะ
เมื่อกี้ผมเห็นคุณลุงท่านหนึ่ง มาแอบดูเรา
ค่ะ
เขามาแอบดูเขาเห็นสวนนี้ตั้งแต่เรียกว่าวันที่เรามาปลูก
ใช่ตั้งแต่โค่นเลยโค่นล้มต้นเลย
แล้วหลังจากฟื้นฟูมาคุณลุงมาคุยกับครูสาวว่าไงครับ
ข้อนี้คุยกันก็เห็นว่ามันแปลกใจแปลกตาขึ้นก็สั่งด้วยแล้วตอนนี้เนี่ยก็สั่งแล้ว
สั่งแล้วเขามีสวนเหมือนกัน
ใช่ นี่เหมือนกันเป็นญาติกัน
อาจจะ เป็นญาติกัน
จ้ะ
อาจารย์ประสานก็ได้ไปดูแลด้วย
ครับก็เข้าไปดูเรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้เขาก็สั่งแล้วก็จะไป
ดูแล้ว
ลุยสวนตรงนู้นต่อครับ
15 ไร่
ใช่
พอหลังจากเป็นที่พอใจแล้วนะครับต้นทุนก็ใช้น้อยเหลือเกินเนี่ยเพิ่งใช้มานี่ยังเหลือครึ่งขวด
ครับ
เห็นว่าใช้หญิงเกษตรด้วย
ใช้อยู่นี่ใส่แล้วใส่แล้ว
ใช้ยังไงครับ ใช้เมื่อตอนไหนครับ
ก็วันที่19เหมือนกันใช้พร้อมกัน
เลือก ใช้พร้อมกันเลย
นะน้องนะที่วันนั้นน้องมาทุกไหมนะ
ครับ ใช่ครับ
ใช้พร้อมกันเลยกับหญิงเกษตร
ครับ
อาจารย์ประสานครับใช้ยังไงกับหญิงเกษตรครับ
ครับในตรงนี้นะครับ เอาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของใช้คู่หูอัศจรรย์นะครับเวอร์แพนไคโตซานเนี่ยก็คือใบมันจะเริ่มเข้มขึ้นแล้วก็มีแตกยอดเชื้อราลดลงนะความสมบูรณ์ของเรื่องใบของยอดเนี่ยเริ่มที่จะชัดเจนมากขึ้นทางครูสาวเนี่ยก็เปิดใจว่ามีปุ๋ยเม็ดไหมน้องเพราะว่าทางผมเนี่ยผมก็แนะนำว่าดินของพี่เนี่ยไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะก็เลยให้ฟื้นฟูทางดินด้วย
ครับ
น้องหันหน้าไป
ครับทีนี้ พอฟื้นฟูทางดินนะครับใส่ได้นะครับประมาณยังไม่ถึงเดือนเลย การที่มันตอบโจทย์ทางดินเนี่ยทำให้พืชเนี่ยยิ่งสมบูรณ์มากขึ้นเจริญเติบโตได้ดีกว่าเดิมอีกจากเป็นเท่านึงอ่ะแล้วก็เพิ่มขยับขึ้นมาในช่วยกันนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากในตรงนี้ครับก็ทางครูสาวก็ประทับใจในทั้งปุ๋ยเม็ดหญิงเกษตร
หญิงเกษตร
แล้วก็คู่หูด้วยแล้วก็ปัจจุบันน่ะยังเปิดใจไปใช้อีกสวนหนึ่งซึ่งเป็นปาล์ม4 ปี 5 ปีก็ใช้มาประมาณ1 เดือนทีนี้พอ1 เดือนอ่ะครูสาวเข้าไปดูว่าน้องๆเข้าไปดูให้พี่หน่อยตัวนี้ของพี่ทำไมแตกต่างเยอะเลยคนผ่านก็จะทักนะครับ
ไปที่สวนเรา 4-5 ปีนั่นอายุปาล์มใช่ไหมครับ
ใช่อายุประมาณปี
กี่ต้นครับตรงนั้น
703ต้นหรือ705ต้นอยู่ตรงนี้แหละ
700 กว่าต้นนะฮะ
ค่ะ
ก็หมายความว่าตรงนั้นก็ไปใช้แบบเดียวกับที่ทำที่นี่
ใช่ใช่ใช่
นะฮะอัตราส่วนเท่าเดียวกันเลยในการใช้
ตรงนี้จะใช้น้อยกว่าครับเพราะว่าเป็นปาล์มเล็กครับ
ปาล์มเล็กอ๋อ
ใช่ก็ใช้3ช้อนเล็กๆครับช้อนกาแฟเล็กๆนะครับ แล้วก็ไคโตซานอยู่ที่40 ซีซี
ส่วนนู้นนะ
ครับส่วนนี้ครับส่วนนู้นก็ใช้4ช้อนเล็กครับแล้วก็ไคโตซาน50
ส่วนนี้ อ๋อ
ซีซีครับ
เพิ่มกันไปตามอัตราส่วนการเจริญเติบโตของต้นนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ตรงนู้นน่ะ700 กว่าต้นเราอะ อายุ 4-5 ปีนะให้ผลผลิตได้ยังครับ
ให้แล้วได้เยอะที่ผ่านมาใช่
เลยครับ ก่อนใช้ สี
ใช้สารเคมีปุ๋ยเคมีมาตลอดเมื่อก่อนปลูกใหม่ๆเลยเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละครั้งนี่ก็เหมือนกัน
ในส่วนนั้นเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรครับ
ก็ใบอะไรมันเขียวขึ้นมากสมบูรณ์ขึ้นเยอะอ่ะ
ช่วยบอกพี่น้องผองเพื่อน นะครับที่กำลังกุ้มอกกุ้มใจกับการปลูกปาล์มแล้วก็มันมีทั้งเชื้อลงเชื้อราทั้งตัวแมลงกัดกินใบ
ค่ะ
จนทำให้เราถอดใจ ช่วยบอกคนที่กำลังถอดใจ ว่า <laughs> นี่คือความมหัศจรรย์ของคู่หูมหัศจรรย์เป็นอย่างไรเรียนเชิญครับ
เพื่อนๆหรือว่าพวกเกษตรกรทุกคนที่ทำอาชีพนี้นะคะถ้าหากว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเชื้อรา หรือว่าตัวด้วงแล้วก็เนี่ย ครูสาวจะแนะนำให้ว่าของครูสาวเนี่ยทำมาแล้วประสบความสำเร็จจากที่ได้ใช้มา2 ครั้งรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะอันแรกสังเกตได้จากใบแล้วก็จากยอดไม่มีเน่าแล้วแล้วก็ถ้าใช้แล้วครูสาวว่า จะประสบผลสำเร็จเราลงทุนไปก็ คุ้มที่เราตั้งใจกับตัวนี้เพื่อนๆเชื่อได้เลยถ้าครูสาวทำเนี่ยแสดงว่าทุกคนทำได้แล้วก็อันนี้มันมีตัวอาหารอยู่ครบถ้วนเราไม่ต้องมายุ่งว่าปีพอครึ่งปีเราต้องไปใส่นู่นครึ่งปีใส่นี่ไม่ต้องอันนี้อยู่ในตัวเดียวครบหมดเลยให้เพื่อนๆทุกคนเชื่อครูสาวได้เลย
จากคนที่ถอดใจจากคนที่หมดหัวใจกับการปลูกปาล์มมาปี2เดือน
ค่ะ ค่ะ
ที่มันลุมด้วยโรคนะครับด้วยตัวด้วง
ค่ะ
และที่สำคัญเชื้อรากัดกินถึงยอดดึงยอดมาเหม็นเน่า
เชื้อรา เหม็นเน่า
ครับผมท่านที่เคารพครับนี่คือตัวอย่างสำคัญ ที่เจอคู่หูมหัศจรรย์คือความมหัศจรรย์ที่มาเจอกับอาจารย์ประสานท่านบอกแล้วว่าคนดีพบกับคนดี คนดีก็สามารถจะปลดหนี้ปลดสินคนดีก็สามารถทำไปแล้วมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับแก้ไขปัญหาทุกอย่างด้านการเกษตรเมื่อเจอคนดีและของดีๆจากคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนคาโตซานแม้วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับครูสาวและอาจารย์ประสานอย่างยิ่งครับที่
สวัสดีค่
ครับ
ได้ให้ความรอบรู้ให้ความเข้าใจถึงแม้สวนท่านกำลังหมดโอกาสหมดหนทางแต่นี่ครับคือความมหัศจรรย์ที่จะมาช่วยพี่น้องลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตชีวิตของท่านมีแต่ความสุขและร่ำรวยครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนได้มาติดตามการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนคาโตซานกับสวนปาล์มโอกาสหน้าจะไปดูสวนอื่นที่มีปัญหาและต้องการแก้ปัญหาเพื่อให้เกิดความยั่งยืนวันนี้เราทั้งสามขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้
เวอร์แพนหญิงเกษตร
ใช้แล้
แล้
ใช้แล้
วดี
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 ใช้แล้วรวยใช้ดี
ใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
เย้